สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ ขอบคุณหลายๆพี่น้องคะ บ่ว่าท่านที่ติดตามมานานแล้ว อาจจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าท่านที่มาพ้อมาเห็นกันใหม่ ยินดีต้อนรับเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ฝากติดตามเป็นแฮงใจ เบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอต่อไปนะคะพี่น้องคะ เบิ่งหั้นคลิปที่สาวน้ำยืนเว้าถึงพ่อดาบส พ่อดาบสอยากได้อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปอยู่นำ เว้าแล้วก็เว้าอีก มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ หาแนวมาล่อ หาแนวมาโน้มน้าวเอาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ว่าเป็นหยังว่าซั่น อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนดัง เป็นคนมีกระแสตอนนี้ เป็นหยังคือบ่ฟ้าวเฮ็ดเพลงให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งก่อน พ่อโจคือสิมาออกเพลงก่อนอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วนี่ว่าซั่น สิบ่ท่าฮอดเมษาพุ้นบ่ สิบ่ใกล้ปิดฤดูกาลพุ้นบ่ อีหล่าจั่งสิมีเพลงว่าซั่นนะคะ <laughs> พ่อดาบสก็ได้เนาะ หาแนวมาเว้า มาออยเอา มาล่อเอาเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องคะ เพิ่นว่านี่พ่อโจเนี่ย วันที่ 18 กันยายนนี้ สิออกเพลงใหม่แล้วติบอกว่าซั่น ฮักสาวคาวแม่นั่น สิปล่อยวันที่ 18 กันยายนนี้ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหยังคือสิมาออกก่อนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ อันเบิ่งหั้นเว้าไปแล้วพี่น้อง บ่แม่นแค่นั้น ยังมีน้องชมพู่ ยังมีพี่ชมพู่ว่าซั่น สาวน้อยสะเดิดแบนอีก มื้ออื่นนี่พี่น้อง 11 กันยายน 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ก็คือกัน เบิ่งพร้อมกัน ชมพร้อมกันว่าซั่นเนาะ แชร์ เชียร์นะคะ พร้อมกันช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นนะคะ แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือบ่ทันได้เพลงอยู่ เพิ่นว่านะคะ <laughs> เบิดจากนี่พี่น้อง ทัวร์กำลังมาจอดแล้ว พ่อดาบสนั่น อันพี่น้องคะ เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ สาวน้ำยืนต้องเว้าก่อน ผู้ลางคนก็ฟังคลิปสาวน้ำยืนก่อนนะคะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ ทัวร์มาจอดแล้วว่าซั่นนะคะ ทัวร์มาจอด บ่ทันได้จอดสนิทซ้ำพี่น้อง มาอีกคณะแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นหยังล่ะสาวน้ำยืนว่าซั่น เอ้า ก็พ่อดาบสนี่ล่ะ ปากหวานนี่ล่ะพี่น้องคะ <laughs> สิออยเอาผู้นั้น สิออยเอาผู้นี้พี่น้องเอ๋ย เบิดจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้ว ยับมาระเบียบวาทะศิลป์บัดตานี้ สิมาออยเอา สิมาล่อเอาต้าวหยองเด้พี่น้องบัดตานี้ แต่ว่าก่อนอื่นน่ะนะพี่น้อง ก่อนจะคุยกับต้าวหยอง ถามพ่อเอกก่อนเลย พ่อเอกว่าซั่น สิคุยกับต้าวหยองนี่ เก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่บ่ ป๊าด พี่น้องเอ๋ย บัดตานี้ <laughs> เก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่บ่ว่าซั่น พ่อเอะจนได้ถามอีกรอบหนึ่ง เจ้าว่าหยังเกาะว่าซั่น อันบ่นี่ว่าซั่น สิคุยกับต้าวหยองเนี่ย เก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่บ่ว่าซั่น แต่จริงๆ แล้วพี่น้องคะ ศิลปินดังหรือว่าพวกดาราเนาะ ที่เป็นดาราดังๆ จั่งซี้นะคะ การที่คุณจะถ่ายรูปด้วย การที่จะขอลายเซ็น การที่จั่งเนี่ย บางบริษัทนะคะ บางศิลปินก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คือพ่อเอะเพิ่นว่าน่ะเนาะ เขาก็ต้องสอบถามก่อนว่ามี ถ้าแม่นจะถ่ายรูปนำ ร่วมกับผลิตภัณฑ์สินค้า เหมือนกับเป็นบูธโชว์สินค้าจั่งซี้ ก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าพ่อเอะว่าบ่ บ่ บ่ เฮาบ้านๆ บ่ได้ปานนั้นว่าซั่น <laughs> บ่ได้ปานนั้นว่าซั่น แต่พ่อดาบส.ลาวถามก่อนเด้พี่น้อง <laughs> ลาวถามก่อนเด้ นี่สิคุยกับต้าวหยองนี่ เก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ บ่ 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 ว่าซั่น แล้วเพิ่นก็ด้วยความปากหวานของเพิ่นพี่น้อง ของพ่อดาบส. ย้องก็คือย้อง ชื่นชมระเบียบวาทะศิลป์ ชื่นชมพ่อเอะนะคะ อันอบรมสั่งสอนลูกเต้าได้ดีคัก เพิ่นว่า นี่เรียบร้อย มีระเบียบวินัยคือกันกับผ้าพับไว้นี่ว่าซั่น บ่แม่นแค่ชื่อระเบียบวาทะศิลป์เด้เพิ่นว่า เนี่ย คนก็เป็นระเบียบ ลูกเต้าก็เป็นระเบียบ ยามอยู่ข้างล่างแบบนี้ ยามไปการไปงานแบบนี้ บ่ปากบ่เว้า เพิ่นว่านะคะ ต้าวหยองนะพี่น้อง คือถามคำตอบคำคือว่าเนาะ บ่ปากบ่เว้า บัดนี้ขึ้นเวทีเท่านั้นละว่าซั่น ป๊าด เต้นเป็นเต้นพี่น้อง แสดงเต็มที่เนาะบนเวที แต่พอลงมาว่าซั่นเนี่ย ไปการไปงานจั่งซี้ พ้อผู้หลักผู้ใหญ่ ถามคำตอบคำ บ่ปากบ่เว้า เพิ่นว่า จะแม่นเจ้าสั่งสอน จะแม่นเจ้าอบรมได้ดี เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ชื่นชมพ่อเอะนะคะพี่น้อง อันพ่อเอะว่า เบิ่งๆ ความปากหวานของลาวว่าซั่น <laughs> ลาวสิล่อเอาต้าวหยองพี่น้อง <laughs> ลาวสิล่อเอาต้าวหยอง เพิ่นก็บอก อย่าไปบอกพ่อเอะเด้อ มาเฮ็ดโชว์ให้จักเพลงแหน่เถาะ เพิ่น <laughs> เป็นความสนุกสนานพี่น้อง เป็นความสนุกสนาน ก็คือเพิ่นก็ได้เว้าจาได้พูดคุยกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวน้ำยืนก็เลยว่าเอาภาพบรรยากาศ เอาสิ่งที่เพิ่นสื่อสารออกมา เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ออกมา ให้เฮาได้เบิ่งได้แยง ก็หาแนวมาเว้า หาแนวมาเว้ามาคุยกับพี่น้องค่ะ พี่น้องก็คือจะได้เบิ่งคือกันเนาะ เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ความฮักแพงเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการเนาะพี่น้อง หมอลำนะคะ วงการหมอลำ บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าจะเป็นประถมบันเทิงศิลป์ บ่ว่าจะเป็นระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หรือคณะใดก็แล้วแต่ จริงๆ แล้วก็คือพี่คือน้องเนาะ ในความฮักแพง เวลาไปการไปงานไปพ้อกัน เห็นบ่ สนุกสนานเฮฮาคือหยังนี่พี่น้องคะ เพิ่นก็สร้างคอนเทนต์กันไป ถ่ายคลิปถ่ายหยังกันไปจั่งซี้เนาะ ในช่วงเวลาที่ยังบ่ทันได้ถ่าย ถ่ายทำรายการ หรือว่าในช่วงพักรายการจั่งซี้นะคะ พักเบรกเนาะ ก็มีเวลาได้หยอกล้อกัน ได้คุยกันสนุกสนานเฮฮาจั่งซี้นะคะ บ่อึดแต่แนวสิหัวพี่น้อง ยามเพิ่นมาพ้อกันนะคะ บ่อึดแต่แนวสิให้เฮาเบิ่งคือกันเนาะ สาวน้ำยืนก็เลยว่า อิหยังนะ ว่าซั่น <laughs> พ่อดาบส เบิดจากอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อยากได้อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปอยู่นำ บัดตานี้จะเอาต้าวหยองจากระเบียบวาทะศิลป์นำแม่นบ่ บัดตานี้พ่อดาบสนี่เนาะ สำคัญอีหลีพ่อดาบสเอ้ย ลาวก็ตาฮักเด้ค่ะพี่น้องค่ะ พ่อดาบสเนาะ ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพี่น้องค่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถืออีกท่านหนึ่ง ค่ะ เพิ่นก็สนุกสนานกับลูกกับเต้า คือว่าเนาะ ก็เฮ็ดคอนเทนต์กันไป เว้าจาพูดคุยกันไปนะคะ <laughs> ทัวร์อย่าลงเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนว่าลาวหาเรื่องให้ทัวร์ไปลงว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นคุยกันเล่นค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เว้าแล้วก็เว้าอีก เว้าออกโต ส่วนสาวน้ำยืนเอามาเว้าต่อ เอามาเฮ็ดแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์คือกันพี่น้องค่ะ เพื่อให้พี่น้องบ่ลืมกัน ได้คิดฮอดคิดถึงกัน เพราะว่านานเปิดฤดูกาลเหลือเกินพี่น้อง พู้น 23 กันยายนพู้น จั่งสิเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องหาแนวมาเว้ากับพี่น้องนี่ล่ะ แต่อย่าลืมนะคะ วันที่ 11 คือมื้ออื่นค่ะ ผัวป๋ากะงามโลด ชมพู่สะเดิดแบน สาวน้อยสะเดิดแบนพี่น้องคะ เบิ่งพร้อมกัน เชียร์พร้อมกัน แชร์พร้อมกัน ที่ช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ส่วนวันที่ 18 กันยายน ฮักสาวคราวแม่ หนุ่มโจ ยมนินทร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เบิ่งชมเชียร์นี่ล่ะพี่น้อง แชร์พร้อมกันเด้อค่ะเด้อ ช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาคือเก่า ฝากกันไว้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ